You're fine for a while, but you start to lose control. He's out in the dark, he's out in my heart. He waits in the wings, he's gotta play a part.
บรรยากาศหน้าร้าน น้องชื่ออะไรครับ
วี
ชื่อน้องวีจากจังหวัดไหน
อยู่ที่ปา
อยู่เทบามาทำงานหาดใหญ่แล้วก็มาเยี่ยมชม แหวนนะครับ เมื่อกี้น้องเขามาดูตัว ทับทิมเบาะใหม่ แล้วก็พอดูไปผมก็บอกว่าเอ้ยมีงบเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้น ราคาไม่เกิน สองพัน บาท แล้วน้องก็บอกว่ามีงบประมาณ สามพัน บวกลบนิดหน่อย ผมก็เลยชิป จากตัวนี้มาแล้วขยับมาเป็นพลอยซูดานแดงเลือดนก โดยนำมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าเล็กกว่าก็จริง แต่มันไม่เหมือนใคร เล็กกว่าก็จริง แต่คุณภาพมันสูงกว่า ในระยะยาวตัวนี้หาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เกรดคุณภาพอย่างนี้ แต่เกรดคุณภาพแบบซูดานแดงเลือดนกเนี่ย มันจะคุณภาพสูงกว่า ก็เลยจากเดิมจากเม็ดใหญ่ราคาไม่ถึง สองพัน ก็ขยับขึ้นมาเป็นเม็ดนี้ โอเค ทำไมถึงชอบสีแดง
ไม่รู้มันชอบสีแดง
มันชอบสีแดงเข้ากับตรุษจีนเลย ตัวนี้แดงซูดานเลือดนกนะครับ เป็นพลอยดีที่มีคุณภาพเลย วันนี้น้องมาอุดหนุนต้องขอบคุณมากครับผม บรรยากาศทักทายสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อย อ่า โอเค เดี๋ยวรี